หรือเปล่า ช่างประจำตำแหน่ง
เนี่ยที่ว่าเป็นสิวเห็นไหม
อืม
ป้าก็แบบนี้แหละ แต่ไม่ ไถไปด้วยด่ากันไปด้วย
<laughs> หนูทำไม่เป็นหรอกนะ
ไถประจำก็เป็น
เออ เดี๋ยวมันก็ มันไม่ได้หลายขั้นตอนไง
อืม
ปืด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 
นิดเดียวจบ
เอาไอ้นี่มาใส่
มา
เนี่ยตรงนี้ยังยาวอยู่เลย ตัดผมให้ทหาร
มันมองไม่เห็นแล้วเนาะ กระจกใหญ่ป่ะ
เอาสั้นแบบไหน เอาสั้นเท่าผมหนูไหม <laughs> ผมลาง
หนวดอะ หนวดอะ โอ้เจ็บมองเลยมันเป็นจังวะ
อุ้ยเนี่ย แผล
เมื่อคืนนี่นั่งกับไอ้วุฒินะนั่งกินข้าวเสร็จก็นั่งอันนี้ พี่เอามือไป สะกิดสะกิดออกมาโอ้โหสิวก่อนบักเอฟ
ไขมันอุดตัน
โอ้เจ็บเลย
โอเคยัง ได้หรือยัง
เอาต้องถามตัวเองอะเนาะ ต้องถามตัวเองอะเนาะ
นะเนี่ย
อะไรที่ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ก็ประหยัด
เหรอบุหรี่ล่ะ
ทรงผมมัน ทรงผมมันไม่ต้องใช้ช่าง
เอาเก็บตังค์ไว้ซื้อ
ซื้อบุหรี่
บุหรี่
หนูเห็นไอ้นี่ไหมเคสโทรศัพท์พี่ไหมข้างบนบ้าน
จะ ไม่รู้ เห็นอยู่มั้งไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ผมตัดแล้วนะครับผมตัดแล้วก็ให้เขามาเล็มให้เพราะว่าเราไม่มีตาหลัง
ตัดไม่ยัง
มันตัดได้ไหมแต่ได้แต่มันไม่เกลี้ยง
ขนาด อันนี้ยังไม่เกลี้ยงเลย
อืม
เจ๊ ไปตลาด
ตลาดอะไร
ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ยาวไปไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ได้อยู่นะ
อยู่ไป
โอเค
น่ารักน่ารัก
ขอบคุณครับ
<laughs> เขาจะไปลง YouTube